สวัสดีครับสวนสมสินคลิปนี้เราจะมาอัปเดตไอ้ ต้นฝรั่ง หงซินปาล่าเรานะครับนี่ครับนี่ ผ่านไป7 เดือนนะครับ7 เดือนดูฟอร์มต้นนะครับ ถือว่าพุ่มใหญ่ใช้ได้ อันนี้ ตัดไปทำไอ้กิ่งพันธุ์เป็นบางส่วนแล้วนะครับ ข้อดีของลักษณะของต้นเนี้ยคือ ในสวนเนี่ยผมจะปลูกไว้ประมาณสัก 7-8 สายพันธุ์นะครับ ปลูก พร้อมกันแบบ มันก็ไล่เลี่ยกันไม่กี่วันนะครับแต่ปรากฏว่า พันธุ์ที่ออกลูกไวนะครับ พันธุ์อื่นเขาก็ออกนะครับออกแต่เขาร่วง แต่พันธุ์เนี้ยออกแล้วก็ออกเลยนะครับไม่ร่วงนะครับ แต่มีต้นเดียวนะครับที่ปลูกในวงบ่อ ต้นอื่นเนี่ย จะปลูกลงดิน อันนี้ผ่านไป7 เดือนนะครับมาดูความดกนะครับ นี่ เห็นไหมครับ อันนี้ก็4 ลูก ดูลักษณะลูกเขานะครับ ลักษณะลูกนี่จะเป็นเรียกว่าทรงหยดน้ำนะครับ ดูความเหนียวของขั้วนะครับ เดี๋ยวหมุนให้ดูนะครับนี่ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ พันธุ์อื่นนี้ปลูกนี้ออกดอกแล้วก็ร่วงแล้วก็ร่วงนะครับอันนี้ขั้วถือว่าขั้วเหนียวมากนะครับ และก็ลูกเนี่ย ไม่ค่อยลายนะครับไม่โดนแมลงนะครับ พันธุ์นี้ภูมิใจนำเสนอมากนะครับ มาดูนะครับดูความดกนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปแล้วก็น่าจะต้องเด็ดทิ้งเป็นส่วนใหญ่นะครับเพราะว่า ต้นเขาแค่7 เดือนเนี่ยมันก็ถือว่า ยังไม่ค่อยไว้ลูกยังไม่ให้ไว้ลูกเยอะนะครับ นี่ครับถือว่าดกนะครับดกมากนะครับ คือพูดง่ายๆว่ามีทุกกิ่งนะครับ ปลูกหลายพันธุ์นะครับแต่พันธุ์นี้ก็ ถือว่าโอเคเลยนะครับนี่เดี๋ยวจะเริ่มต้นการห่อแล้วนะครับ อันนี้คือเป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะครับที่มาถ่ายเพื่อ พี่ๆน้องๆที่ชอบการเกษตรนะครับจะได้ตัดสินใจในการปลูกว่าเลือกสายพันธุ์อะไรดี นี่ครับมาดูครับนี่ เป็นเยอะจริงๆนะครับ อันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมขอบคุณครับ